สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโกงครับ นี่น้ำแอปโกง จะโกงอันนี้ต้องกดอันที่3ครับ ครับอันที่3ครับ
ผมจะปิวเลยนะครับ
กดไปครับ เขียนว่าสร้างไปครับ
มีเข้าอีกเนาะ เฮ้เมื่อกี้
แล้วก็กดอันที่3ครับ กด ไม่ต้องสนใจข้างบนนะครับกดเลยครับ แล้วก็รอครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราเสร็จแล้วอันนี้ผมข้ามนะครับ ถ้า เราต้องรอใช่ไหมครับแต่อย่าไปแตะหน้าจอครับจริงๆรอถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับกดคำว่า GOTOFILE นะครับกดไปแล้วครับ
กูห้ามเหยียบนะ
แล้วก็กดคำว่าไฟนะครับแล้วก็อันที่2ครับ ไอที่อ่านว่าถอนการติดตั้งครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ว่าตกลง นี่ครับ
โอ้ย
แล้วก็ติดตั้งใหม่ครับ
กระดังกับดักของ ถ้าใครไปเหยียบตรงนี้ก็จะหล่นไป ขวาแล้วก็ตายก็ตก
รอนานก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำครับ
อุ้ย
แล้วก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ต
แล้วเราก็บอกว่าอ๋อครับเสียงดังเกินไป
ู
เดี๋ยวคุณผู้ชมเขาไม่ได้ยินแล้วก็เข้าไปในนี้นะ อันที่อยากโกงเกมอันไหนก็ได้นะครับ แต่ผมโกงเกมอันนี้
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ถ้าแค่แอปแข่งก็ได้เหมือนกันนะครับโกงครับ
เพื่อนไม่เล่นกับกูเหรอ
รอหน่อยครับ
ไอ้วัวบ้า ตายแม่งเลย
เข้าไป ผมมาเล่นเกม
มึงไม่เล่นกับกูจัง
ปิงปองนะครับ อย่างเช่นถ้าผมจะโกงใช่ไหมครับ ดูตรงนี้ ที่มีเพชรจะเอาไอ้ที่มันมีเพชรอะไรพวกนี้ครับ
มึงไม่เล่นกับกูละ
นี่ครับ นี่ครับ เอาอีกครับ ใครชอบเอาซ้ำก็เอาเลยครับ ที่จริงคนที่ยังไม่ได้ทำก็คุณจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไอ้เหี้ยอันไหนเนี่ย ทำไมกูเป็นหมดเลย อ๋อ ที่จริงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไอ้ ที่กูทำไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ ก็ยังได้อยู่ ผมก็ลาคลิปขนาดนี้ครับ ผมครับ ไอ้แคปแคนก็อย่างนี้เลยครับ
มึงพูดอะไรวะเพื่อน
ผมครับ ลาก่อน อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ อันนั้นสำคัญที่สุด ผมต้องพูดอันนั้น แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ บาย